ริยสัจสี่ ใช่ไหม เป็นเรื่องเร่งด่วนในชีวิตจึงบรรจุอริยสัจสี่เข้าไปให้โยมได้สวด นะ เรื่องอะไรที่พระศาสดาสอนมากสอนบ่อย การละนันทิความเพลิน ก็เอาใส่เข้าไป เรื่องอะไรที่พระเจ้าบอกอานิสงส์ไว้มากอานาปานสติ ที่โยม ทำก่อนต้นชั่วโมงนี่แหละแค่นั้นเอง นะบอกอานิสงส์ไว้มาก และยังบอกด้วยว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ตถาคต อานาปาผู้เจ้าอยู่ด้วยอานาปารู้ลมหายใจเข้าออกไม่สุดยอดเหรอผู้เจ้าใช้เองทำเองเห็นนะ เดินตามรอยพระศาสดาเดินตามตรงๆนะ นั้นพระสูตรเหล่านี้จะถูกนำมาใส่ไว้ในหนังสือสาธยายธรรมเล่มนี้ นะเป็นช็อตเด็ดแล้วนะจำแค่นี้พอนะ <coughs> เหลือเฟือแล้ว คำศาสดา ไม่ต้องรู้เยอะก็ได้ ใครรู้เยอะ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่สั่งสมอาวุธไว้มากอาวุธจะเยอะ นะ อยู่ไกลเหรอหยิบธนูขึ้นมายิงตายซะกิเลสนะเข้ามาใกล้แล้วธนูยิงไม่ได้ มีดสั้นปลายปึกตายซะกิเลสใช่ไหม เพราะพระเจ้าบอกไง ปหานาลาโมเธอต้องมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดีโยมต้องยินดีนะในการประหารกิเลสเนี่ยจัดการมันซะเข้าใจป่ะธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดีปหานาราโมมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดี อัพยาปชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี ต้องยินดีในการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนโยมต้องยินดี นะปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีเนี่ยมาอยู่ปฏิบัติธรรมวิเวกหลีกออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน นะ นี่ นิปปปัญจาราโม มีความไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีอย่าเนิ่นช้านะไม่ได้บอกให้รีบด้วยเห็นไหม ไม่ได้บอกให้รีบคำพุทธเจ้าเนียนมากบอกว่าอย่าช้า รีบไม่รีบไปคิดเอาเองบอกอย่าช้า นะ อานาปานสติดับอกุศลได้ทุกชนิด นะ เวลาโยมจิตเอาจิตกลับมาอยู่กับลมเนี่ย